สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ วันนี้พวกเราจะไปล้างธาตุเนื่องในวันสงกรานต์แล้วก็จะไปทำความสะอาด อ่า ธาตุของ คนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เราจะทำเป็นประจำทุกปีนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ มินี่ก็ตื่นเต้นมากเลย ก็ถามอยู่นั่นแหละว่าของเรามีกี่อันกี่อัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามินี่ไปล้างธาตุของ ตาทวดกับย่าทวดนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้เป็นก็เหมือนวันรวมญาตินะคะ เราจะพากันทำความสะอาดปีละครั้งค่ะ ช่วงสงกรานต์ จะช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อเอาน้ำอบน้ำหอมนะคะ มา ที่บ้านเอิ้นสรงธาตุบ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดทำความสะอาดก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ แล้วจั่งใดสิเอาความน่าฮักของมินิมาฝากใหม่เด้อค่ะมื้อนี้มินิ ซอยเท่าที่ซอยได้ค่ะ